สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพามาส่องคอมเมนต์ศรีลังกาและก็ประเทศในอาเซียนกันนะครับ หลังจากที่ทีมฟุตบอลไทยชนะศรีลังกา 2-0 ในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2565 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ที่มากาซีสเตเดียมฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกลุ่ม 4 นัดที่ 2 ทีมชาติไทยพบศรีลังกา ผลปรากฏว่าทีมไทยจะเอาชนะศรีลังกาไป 2-0 มี 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดมีโอกาสเข้ารอบสูงมาก ในที่นี้เรามาดูคอมเมนต์จากศรีลังกาก่อนเลยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ไม่ได้เล่นบอลเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าทีมไทยครองบอลเหนือกว่าตลอดทั้ง 90 นาที ไม่ได้ต่อบอลสั้นกันเลย แถมยังครองบอลได้แค่แป๊บเดียวเอง ยังคงต้องพัฒนาอีกมาก โชคไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าถือว่าดีกว่าเมื่อเกมที่แล้วพัฒนาขึ้นมาอย่างมาก พวกเรากำลังจะกลับมาแข็งแกร่งนะครับ โดยคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าพวกเราตกรอบแล้วน่าเศร้าจัง คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทีมของพวกเราต้องปรับปรุงในเรื่องของการควบคุมบอล การครองบอลและการจ่ายบอลสั้นโชคไม่ดีเลยนะครับ แล้วมีคนมาตอบกลับอีกว่าผลงานดีเหรอ เจ้าของคอมเมนต์ก็เลยมาบอกว่า อย่างน้อยพวกเขาก็ได้พยายาม แต่ยังไม่เพียงพอ แล้วมีคอมเมนต์ของคนมาเลเซียมาพูดว่า พูดตามตรงเลยนะ ถ้าหากเกมนี้มี VAR ผมคิดว่าทีมไทยน่าจะชนะ 6-0 ศรีลังกาถือว่าโชคดีมากจากการตัดสินของกรรมการ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าขอบคุณนะสุจันทร์สุจันทร์ก็คือผู้รักษาประตูนะครับ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าขาดในเรื่องของการครองบอล แนวคิดหลักคือการตั้งรับและการเปิดเกมรุกให้น้อยทำให้พวกเรากระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่มน่าผิดหวังจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าการควบคุมบอลและการจ่ายบอลถือว่าแย่มาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฟุตบอลศรีลังกา แล้วคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่ากลับบ้านนะสุจินผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อมาก็เลยบอกว่าได้โปรดนำตัววาซิม ราซิก และมาวินฮามิลตันกลับมาเถอะ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าเมื่อไรพวกเราจะชนะการแข่งขันบ้าง นักเตะของพวกเราเล่นบอลอย่างเล่นคาราเต้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาได้รับการบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้น ฉันคิดว่าในทีมของเราไม่มีใครที่มีความสามารถเลย แต่สุจันทร์ผู้รักษาประตูนี่สุดยอดเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า พวกเราจะชนะการแข่งขันได้บ้างไหม ทีมไทยและอุซเบกิสถาน สำหรับต่อไปนะครับเรามาชมคอมเมนต์จากชาวอาเซียนเริ่มจากชาวเวียดนามนะครับบอกว่ายินดีด้วยนะไทยแลนด์ฉันหวังว่ามาเลเซียก็จะสามารถเข้ารอบต่อไปได้เช่นเดียวกันไม่อย่างนั้นมันจะเป็นงานยากสำหรับพวกเราที่จะต้องแบกทีมอาเซียนอยู่ประเทศเดียว มาเลเซียก็เลยมาตอบว่ามาเลเซียอินโดนีเซียไทยและเวียดนามเพื่อเอเชียนคัพ 2023 เวียดนามมาตอบด้วยว่ายินดีด้วยนะไทยแลนด์และยินดีต้อนรับสู่เอเชียนคัพ 2023 จากเวียดนาม ชาวกัมพูชาก็เลยมาเม้นว่าทำไมผลการแข่งขันแบบนี้ถึงไม่เป็นของกัมพูชาบ้างชาวกัมพูชาทุกคนต้องการที่จะเห็นผลการแข่งขันแบบนี้ เวียดนามอีกคนเลยมาคอมเมนต์ว่าเวียดนามอยู่ไหนเหรอ อินโดนีเซียเลยมาคอมเมนต์ว่าไทยยังคงเป็นทีมเต็งในย่านอาเซียนเยี่ยมมากไทยแลนด์ทักทายจากอินโดนีเซีย และก็มีคอมเมนต์จากเวียดนามบอกว่าอุซเบกิสถานกับทีมไทยไทยแพ้อุซเบกิสถาน 0-5 ไทยมี 6 คะแนนลูกได้เสีย 0 และตกรอบไป อินโดนีเซียมาเม้นว่าทีมไทยไม่ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก เวียดนามก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่าช้างศึกตัวใหญ่กลับมาแล้ว มาเลเซียเลยมาเม้นต่อว่ายินดีกับไทยด้วยนะผมคิดว่าทีมของคุณผ่านเข้ารอบไปพร้อมกับเวียดนามในรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์ถัดมาของชาวเวียดนามบอกว่าเวียดนามอยู่ที่ไหนเหรอทำไมเห็นแต่ทีมไทยเล่นแต่ไม่เห็นเวียดนามแฟนบอลไทยได้โปรดช่วยอธิบายให้ฉันรู้ทีเถอะฮ่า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  แล้วก็กัมพูชาก็เลยมาเม้นว่ากัมพูชาเคยเอาชนะศรีลังกา 4-0 ผมคิดว่าอย่างน้อยทีมไทยน่าจะเอาชนะศรีลังกาได้ 5-0 เพราะว่าทีมไทยแข็งแกร่งกว่ากัมพูชาแต่กลับชนะแค่ 2-0 เท่านั้น เวียดนามมาคอมเมนต์ต่อว่าทีมไทยแข็งแกร่งมากที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้ส่วนเวียดนามถือว่าอ่อนมากที่ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรอบนี้ โดยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียบอกว่าทีมไทยแทบจะไม่ได้เอาผู้เล่นจากลีกนอกประเทศเข้ามาเลยรวมไปถึงชนาธิปด้วยแต่ก็ไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่าทีมไทยมีการกระจายตัวผู้เล่นได้อย่างเท่าเทียมกันถึงแม้พวกเขาจะเอาชุดซีเกมมาแข่งขันก็ยังคงเข้ารอบต่อไปเวียดนามก็เลยมาเม้นว่าพวกเราทุกคนต่างก็รู้ผลการแข่งขันครั้งนี้ตั้งแต่จับสลากแบ่งสายแล้วรู้สึกแปลกใจอะไรเลยไหมอุซเบกิสถานและไทยจะผ่านเข้ารอบอินโดนีเซียมาเม้นว่าคู่ต่อสู้ของไทยถือว่าเบาหมดเลยมีเพียงแค่อุซเบกิสถานเท่านั้นที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามบอกว่าทีมไทยจะตกรอบไปอย่างง่ายดายถ้าหากแพ้ให้กับอุซเบกิสถาน อินโดนีเซียมาเม้นว่ากลุ่มของไทยถือว่าง่ายมาก เวียดนามเม้นต่อว่าฉันหวังว่าไทยและมาเลเซียจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะ เพราะว่าเวียดนามต้องแบกทีมอาเซียนอยู่เสมอเลย อินโดนีเซียเลยมาเม้นต่อว่าทีมไทยอยู่ในกลุ่มที่ง่ายจริงๆ เวียดนามมาเม้นต่อว่ายินดีด้วยนะไทยแลนด์ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางในการผ่านเข้ารอบแล้ว โชคดีในนัดถัดไปนะ อินโดนีเซียเม้นต่อว่า ทีมไทยผ่านเข้ารอบเรียบร้อยแล้ว เวียดนามเม้นต่ออีกเม้นนะครับ อุซเบกิสถาน 5-0 กับไทยแลนด์ ทีมไทยกลับบ้านและร้องไห้อีกครั้ง คอมเมนต์ถัดไปของอินโดนีเซียนะครับบอกว่าทีมไทยผ่านสู่รอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 แน่นอนแล้ว ยินดีด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นคิวของฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนามมาเม้นต่อว่าเป็นเกมที่น่าเบื่อมาก ทีมอันดับ 111 ของโลกพบกับทีมอันดับ 205 ของโลก แต่ยิงได้แค่ 2 ประตู คอมเมนต์ถัดมานะครับจากอินโดนีเซียบอกว่าไทยและอุซเบกิสถานอีกก้าวเดียวก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว และคอมเมนต์ต่อไปนะครับจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ จากเวียดนามบอกว่า ไทยลำดับที่ 111 ศรีลังกาลำดับที่ 205 ไทยชนะแค่ 2-0 ด้วยฟอร์มอันสุดยอดของไทยทำให้โลกต้องสั่นสะเทือน ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับภาษาพาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันในการคอมเมนต์คลิปจากคลิปกีฬาต่างๆในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ